สวัสดีจ้า พี่น้อง อันนี้ยายน้องครัวหลังเขาเด้อ มื้อนี้ยายน้องมาส่งของจังหวัดเชียงใหม่ อันนี้คือเขาขุนตาล จังหวัดลำปาง ขึ้นเขา กำลังขึ้นเขาพี่น้อง ช่วงไกลเด้ ไอ้เขาขุนตาลนี่ช่วงไกลอยู่ ไกลทุ่งสงหั้นบ่ไกลเท่านี้ อันนี้ช่วงขึ้นเขาลงเขายาว เขาขุนตาล มื้อนี้ก็สิครึมๆ แด่เด้อพี่น้อง เพราะว่าฝนตก มาฝนตกตลอดทาง วันนี้วันที่ 27 เมษายน 2564 ฝนตกตลอดทางเลย อ้อย มันก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ต้นไม้ธรรมชาติก็งามเด้นี่ ต้นไม้บ้านเฮาก็ยังมีอยู่ บนเขาเป็นตาไปหาเห็ดเนาะพี่น้อง มันก็จะสีสั้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ อาชีพของยายน้อง ต้องเดินทางพี่น้องเอ้ย ช่วงโควิด แต่ก็เซฟตัวเอง บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน มันก็ภาพมันสิบ่ค่อยแจ้งปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันบ่มีแสงอาทิตย์ กินนอนเทิงรถแหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตยายน้องครัวหลังเขา ปั๊มใดมีคนเยอะๆ ก็บ่กล้าแวะ เลี่ยงชุมชน เลี่ยงคน ย้านโควิด คนอื่นเขาก็ย้านยายน้อง เพราะยายน้องเฮ็ดอาชีพเดินทาง แต่ยายน้องก็เซฟตัวเองดอกหว่า ยายน้องก็ย้านอยู่คือกัน รอฉีดวัคซีน บ่ฉีดได้ซิโนแวคนะ สิฉีดยี่ห้ออื่น จักปานใดสิได้ฉีด ย้านจนหลอนหมดละ เพิ่นเฮ็ดกำแพงแบบนี้กันดินสไลด์นะพี่น้อง กันดินสไลด์ รถสิขึ้นบ่ไหวแล้วพี่น้องอืดอืดอืดแล้ว รถหนัก สาธุ สาธุเจ้าพ่อขุนตาล ให้ยายน้องครัวหลังเขาเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สาธุ สาธุ อันนั้นขึ้นยอด อันนี้ขาลงมาเด้อพี่น้องเด้อ ขาลงก็สิเสียวๆเด้ มันลงเร็ว ต้องใช้เทคนิค คนขับต้องมืออาชีพเด้พี่น้องบ่มืออาชีพบ่ได้เด้ รถ22ล้อ รถยายน้องนะ โอ้ย แทกบึบบึบ มันเป็นอาชีพเนาะพี่น้องเนาะอาชีพไผอาชีพมัน แต่อาชีพยายน้องนี่ไปทั่วประเทศเลยเด้ คุณเห็นธรรมชาติ ภูเขาไกลๆท้องฟ้าไกลๆคุณบอกพี่น้องคุณ เอาเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ ทางลงเขา ขุนตาลจังหวัดลำปาง เดี๋ยวแบตยายน้องสิเมิดขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูเข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายน้องครัวหลังเขา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายน้องแด่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ